โอ้โห เป็นยังไงฮะ โอ้ตายแล้ว โปโลอย่าจับหน้ามากนะคะ เดี๋ยวหน้าดิฉันเห่อนะฮะ จะบอกว่าเมื่อกี้จบไปเนี่ยเป็นการบรรเลงเพลงที่เรียกว่า อันนี้ไม่เห็นผีหรือยังไงคะ จะบอกว่าเมื่อกี้บรรเลงจบไปแล้วนะคะสำหรับวงสาวแหนไพเราะมากๆเลยนะคะ เรียกว่าเป็นการผสมผสานระหว่างเครื่องดนตรีไทยกับดนตรีสากลนะคะ สนุกสนานมากๆ แล้วก็ไพเราะมากๆเลย เอาละค่ะสำหรับโชว์อีกหนึ่งโชว์ที่พวกเราอยากจะนำมาเสนอมากๆเลยนะคะ ต้องเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งโชว์ที่สำคัญกับพวกเรามากๆเลยทีเดียว นั่นก็คือโชว์ในรอบ final นั่นเองนะคะ ซึ่งโชว์นี้พวกเราเนี่ยก็เรียกว่าเป็นการรวมพลังรวมแรงรวมใจของพวกเราเอง อยากจะนำโชว์นี้ให้กับพี่ๆน้องๆทั้งประเทศที่มอบความสุขให้กับพวกเราที่เชียร์พวกเราอยู่ ฉะนั้นเราอยากจะทำโชว์นี้เพื่อมอบความสุขให้กับทุกๆคนเลยนะคะ เอาละค่ะ ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับโชว์ของพวกเราด้วยค่ะ
Hey, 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 yeah, hey, hey. Tom, Tom, where you go last night? I love เมืองไทย I like พัทธง น้องนางคงทำให้ทำลุ่มหลง I love พัทธง I love เมืองไทย
เที่ยวเมืองไทยได้กำไรชีวิต ได้ผลผลิตแหล่งวัฒนธรรม คุณค่าเมืองทองเป็นกอบเป็นกำ ดูสิ่งสูงล้ำโบราณโบราณ เศรษฐกิจเบิกบาน ปีการท่องเที่ยวไทย แหลมทองของไทยมีข้อดี ธรรมชาติพอมีได้เห็นเป็นติดใจ วัดวาอารามวัฒนธรรมยิ่งใหญ่ ประเพณีไทยน่าตื่นใจลุ่มหลงยิ่งงานสงกรานต์และลอยกระทง ยังคงเชิดหน้าชูตาฝรั่งบางยุ่งเขายกพลขึ้นบก
ตกนี้ปีนี้ปีเที่ยวของไทย มาแอวกันโลดเที่ยวให้อิ่มน้ำใจ ลืมเรื่องเลวร้ายพักไว้สักปี รัฐบาลทำดี
ประชาชีก็ชอบใจ
เฮ้เฮ้เฮ้โอ้
เอามาแล้วเว้ย
มาแล้วว่า
เอามาแล้วเว้ย
มาแล้วว่า
มาแต่ของเขา
สาวสะบัดก็มาตะละลา
หุย
ฮ่า
โอ้ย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 
เฮ้เฮ้เฮ้ ชะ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  เฮ้เฮ้เฮ้ เฮ้ เฮ้เฮ้ เฮ้เฮ้เฮ้โอ้โอ้
Welcome to Thailand ต่อแต่นี้จะมีชนชาติเดินยกย่องหยิบเยินมาดูเราเมืองไทย เป็นคำที่ว่าชอบเราต้องใจ ต่อไป ไอ้ไรพัทยากับกรุงเทพเมืองฟ้า และไอ้ก็ว่าพัดพง คนต่างดาวของคนต่างเมืองจากดินแดนรุ่งเรืองควรรู้เรื่องเมืองไทย เรามี
ว่ามีของดี
อยากให้คุณ
เข้าใจอย่างวัฒนธรรมไทยนั้นยิ่งใหญ่มานมนานอย่ามองอย่าคิดอนาจาร ผิดความต้องการของคนไทย
From where you go that night
Song where you go last night I love เมืองไทย I like พัดพง น้องนางคงทำให้ความลุ่มหลง I love พัดพง I love เมืองไทย